นี่คือของฝากจากสไตล์เจ๊นงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเจ๊นงฝากอะไรมาให้ ขอบคุณมากๆนะครับ คุณสไตล์เจ๊นง แต่แต่ ห่อมาอย่างดีนะครับ นี่ครับ มีขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะนะครับ แล้วก็มี นะครับแหนม น่าจะเป็นส้มหมู ไม่ส้มหมูก็ส้มปลานะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณสไตล์เจ๊นง ครับทำใหม่สดสดร้อนๆ ขอบคุณมากนะครับ ไอ้ขนมเปี๊ยะเป็น อะไรที่ชอบมาก ชอบทานมากๆขนมเปี๊ยะ ขอบคุณนะครับคุณสไตล์เจ๊นงขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ